สวัสดีครับ ผมพอล ณัฐศิษฏ วาจาสิทธิศิลป์นะครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญกลยุทธ์การตลาดนะจาก Wealth Dynamics Thailand ช่วยเพิ่มแต้มต่อธุรกิจติดอาวุธให้คนตัวเล็กครับผม ทำไมผู้ประกอบการไมซ์ถึงควรทำการตลาดกับกลุ่มลูกค้าประเภท B2B นะหลายคนอาจจะคุ้นชินกับการทำการตลาดแบบ B2C นะแต่ว่าธุรกิจที่เรามีลูกค้าเป็นประเภท B2B จะช่วยทำให้ลูกค้าของเรานะครับมีอย่างต่อเนื่องรายได้สม่ำเสมอนะครับแล้วก็เวลาซื้อ1ครั้งเนี่ยก็จะมีวอลลุ่มด้วยผมว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยผู้ประกอบการเนี่ยเข้าใจอยู่แล้วนะครับทีนี้ลูกค้านะครับที่เป็นลูกค้าประเภท B2B เนี่ยเขาซื้อเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์ระยะยาวนะก็จะได้เปรียบนะเพราะว่าเวลาพูดถึงชื่อบริษัทก็จะมีคนจำได้วันนี้เราลองถามตัวเองดูนะครับว่าถ้าในธุรกิจนะในพื้นที่ที่เราทำอยู่เนี่ยพอพูดชื่อบริษัทของเราแล้วเนี่ยคู่ค้าหรือคนในอุตสาหกรรมเนี่ยเขารู้จักไหมถ้าเขารู้จักแสดงว่าคุณกำลังเริ่มมีแบรนด์นะฮะและการทำ digital marketing นะครับมันเป็นเหมือนกับ learning curve นะครับใครลงทุนในการเรียนรู้ก่อนก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าใครที่เรียนรู้ทีหลังนะครับเหมือนกับเราจำเป็นจะต้องไล่ตามคู่แข่งถ้าเราช้าไป1ปีมันก็คือ1ปีในการไล่ตามคู่แข่งนะถ้าไม่ทำวันนี้วันข้างหน้าเราก็จะต้องเรียนรู้มากขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นด้วยเช่นเดียวกันครับ ถ้าเราตัดสินใจแล้วนะครับว่าจะทำการตลาดกับ B2B นะผมก็จะบอกได้เลยว่าการตลาด B2B นะเราสามารถที่จะเข้าถึงได้ผ่านการทำ digital marketing นะครับหรือว่าเป็นการตลาดแบบออนไลน์นั่นเองทีนี้หลักการในการทำการตลาดนะครับก็ไม่ได้มีความแตกต่างกันเพราะการตลาดนะเราจำเป็นจะต้องตอบคำถามให้ได้3ข้อนะครับข้อที่1ก็คือปัญหาที่เราพยายามจะแก้ไขให้กับลูกค้าของเราเนี่ยคือเรื่องอะไรนะครับข้อที่2นะครับก็คือ promise หรือคำสัญญาเวลาที่เราจะแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้าแล้วอะไรคือสิ่งที่ลูกค้าจะได้ประโยชน์จากเรานะแล้วการที่3นะครับก็คือการตอบลูกค้าชัดๆนะว่าแล้วเราเป็นใครกันถึงเหมาะสมนะฮะที่จะไปแก้ปัญหาเรื่องนี้ให้กับเขาเพราะนั้น problem promise และก็ positioning จึงเป็นเรื่องสำคัญในการตลาดประโยชน์ในการทำการตลาดออนไลน์นะครับมีอยู่3ข้อด้วยกันข้อที่1ก็คือการตลาดออนไลน์นี้เปรียบเสมือนกับ sales team ออกไปทำงานแทนคุณ24ชั่วโมง7วันโดยไม่มีวันพักผ่อน และข้อที่2นะครับการทำการตลาดออนไลน์สำหรับลูกค้า B2B จะช่วยสร้างความน่าเชื่อถือ และข้อที่ 3 นะครับก็จะช่วยทำให้คุณสามารถได้ Qualified Sales Lead หรือรายชื่อผู้มุ่งหวังนะครับที่มีคุณภาพและการปิดการขายก็จะง่ายมากยิ่งขึ้น 3 ใน 10 นะครับของผู้ประกอบการที่ผมมีโอกาสคุยด้วยเนี่ยผมก็มักจะถามนะว่าลูกค้าของเขาเป็นใครนะครับแล้วก็ความเชี่ยวชาญของเขาเป็นเรื่องอะไรนะเชื่อไหมครับว่าจาก 10 คนที่ผมคุยนะก็จะมีแค่ 3 คนที่สามารถตอบได้แต่อีก 7 คนเนี่ยก็จะบอกว่าโอ้ยลูกค้าของฉันเป็นใครก็ได้ขอให้เขามาเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตนะผมยกตัวอย่างนะครับอย่างกรณีศึกษานะครับก็มีผู้ประกอบการรถเช่า 1 รายนะครับในจังหวัดภูเก็ตช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาปรากฏว่าเขาสามารถปล่อยเช่าได้ตลอดเวลาเพราะว่ากลุ่มลูกค้าของเขาเนี่ยมีความชัดเจนนะว่าเป็นผู้ที่มานอนโรงแรมเฉพาะโรงแรม 5 ดาวเท่านั้นนะครับและพอตัวเขาเองเนี่ย positioning นะครับหรือวางตำแหน่งการขายของเขาชัดเจนเวลาที่เขาจะหา partner นะครับเขาก็รู้เลยว่าต้องเป็นโรงแรมอะไรนะครับก็คือเป็นโรงแรม 5 ดาวนะครับมีการติดต่อประสานงานพูดคุยที่จะส่งต่อลูกค้ากันนะครับแล้วก็การทำการตลาดออนไลน์ก็ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าเขาพูดกับคนกลุ่มเดียวที่มีความชัดเจนหลายๆคนอาจจะคิดว่าการตลาดเนี่ยจะต้อง mass จะต้องเจอคนเยอะๆจะต้องเอาทุกคนเอาทุกกลุ่มผมก็จะบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยเมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะครับที่ลูกค้ากลุ่มที่เป็นกลุ่มเหนียวแน่นประทับใจในตัวคุณเมื่อนั้นแหละคุณจะสามารถขยายธุรกิจไปจับกลุ่มลูกค้าเจ้าอื่นได้นะครับเพราะฉะนั้นในการทำการตลาดออนไลน์นะเราจึงจำเป็นจะต้องสื่อสารอย่างชัดเจนครับจากงานวิจัยนะครับบอกว่าลูกค้าประเภท B2B ใช้ระยะเวลาประมาณ 2 เดือนครึ่งในการตัดสินใจ และเขาทำอยู่ 3 อย่างด้วยกันนะครับข้อที่ 1 ก็คือการค้นหาข้อมูลนะครับ research โดยทั่วไป ข้อที่ 2 ก็คือหารายชื่อที่น่าสนใจหรือทำ shortlist เอาไว้ และข้อที่3นะครับก็คืออยู่ในช่วงขอ quotation ใบเสนอราคานะครับลงสเปคลงรายละเอียดแล้วก็มีการเจรจาต่อรองกันอย่างในระบบของ Thai MICE Connect เนี่ยก็ช่วยทำให้ผู้ประกอบการทำงานง่ายขึ้นอย่างเวลาเรา search อินเทอร์เน็ตทั่วไปนะบางทีเราก็อาจจะลืมไปแล้วว่าเคยดูเจ้าไหนเอาไว้จำ URL ไม่ได้พอเข้าไปใน Thai MICE Connect นะครับก็จะสามารถค้นหาข้อมูลได้กด Favorite นะครับหรือเลือกรายชื่อที่เราน่าสนใจได้แล้วก็ขอ quotation ได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะนั้นก็ถือว่าเป็นแพลตฟอร์มหนึ่งที่ช่วยทำให้ผู้ประกอบการทำการตลาดได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ในการกำหนด positioning นะครับหรือตำแหน่งทางการตลาดเนี่ยจะช่วยทำให้ธุรกิจ B2B ดีขึ้นอย่างไรนะผมจะบอกว่าการกำหนดตำแหน่งทางการตลาดอะเราอย่าไปคิดว่ามันเป็นเรื่องยากอย่าไปคิดว่ามันเป็นศัพท์การตลาดชั้นสูงนะ positioning จริงๆแล้วเนี่ยมันถามแค่ว่าคุณเป็นใคร ในสายตาลูกค้า ผมมี case study นะครับที่ผมชอบเล่าให้ฟังเยอะมากๆเลยก็คือว่าวันนี้นะถ้าผมถามว่าร้านข้าวมันไก่ที่มีชื่อเสียงในกรุงเทพมีร้านอะไรบ้าง พวกเราก็น่าจะตอบได้ ร้านข้าวขาหมู ข้าวหมูแดงที่มีชื่อเสียงในประเทศในกรุงเทพ ชื่ออะไรพวกเราก็น่าจะตอบได้ แต่ถ้าผมถามว่า เราจำร้านอาหารตามสั่งที่มีชื่อเสียงในกรุงเทพได้หรือเปล่า น้อยคนมากที่จะตอบได้ วันนี้ในการสร้างแบรนด์นะครับไม่ได้จำเป็นจะต้องใช้เงินเยอะ แต่ทำให้ลูกค้าจำเราได้ต่างหากว่าเราเป็นใคร 3 ขั้นตอนนะครับในการสร้างแบรนด์สำหรับธุรกิจนะถ้าเกิดว่าใครอยากจะจับตลาดประเภท B2B นะคุณเพียงแค่ทำ3ขั้นตอนนี้ก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้ในแง่ของการตลาดออนไลน์นะและ 3 ขั้นตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับ ข้อที่1นะครับในโลกของการทำการตลาดนะครับ กลุ่มลูกค้าของเรามีเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะครับ หลายๆคนเนี่ยอยากจะจับหลายตลาดไปด้วยกัน เพราะว่าต้องการสร้างรายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น แล้วก็เวลามีลูกค้าทักมา เราก็อยากจะเอาทุกคนใช่ไหมฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยขั้นแรกที่เราควรทำก็คือว่าเราควรจะเลือกกลุ่มลูกค้าที่เราจะเชี่ยวชาญและเก่งกว่าคนอื่นมากที่สุดก็คือการทำ segmentation ข้อที่2นะครับหลังจากที่เราเนี่ยเลือกกลุ่มลูกค้าแล้วนะว่าเราจะดูแลใครนะครับเราก็ควรจะต้องซูมอินเข้าไปนะครับว่าในกลุ่มตลาดที่เราอยากจะลงไปให้บริการคู่แข่งเป็นใครบ้าง คู่แข่งเขาให้บริการอะไรบ้าง และเขามีจุดแข็งอะไร และตัวเรามีจุดแข็งอะไรบ้าง ถ้าเกิดว่าเราเก่งกว่าคู่แข่งนะครับ เราก็สามารถลุยตลาดนั้นไปได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าใน segment นะหรือตลาดที่เราเลือกนั้น มีคู่แข่งที่เขาเก่งเรื่องนั้นจริงๆ เราจะได้รู้ตัวว่าเราควรจะไปแข่งบนจุดแข็งอะไรของเราทำให้เราไม่จำเป็นจะต้องไปแข่งขันทางด้านราคาเพื่อไปดึงลูกค้าของเขามานะครับ และก็ข้อที่3นะครับก็คือการทำ differentiation หรือการทำให้ตัวเราแตกต่างจากคนอื่นนะในกระบวนการนี้นะครับเราจำเป็นจะต้องทำ groundwork ก็คือลงไปค้นหานะว่าคู่แข่งเขาให้บริการอะไรบ้าง แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือว่าลูกค้าอยากได้บริการอะไรบ้าง ลูกค้าของเรานะครับเขาจะไปอยู่ที่ไหนบนโลกออนไลน์ มันสามารถตอบได้ง่ายๆ ถ้าเรานึกภาพหน้าตาของลูกค้าออกครับ วันนี้ในแง่ของการทำการตลาดนะ หลายครั้งนะครับ เรานึกภาพของลูกค้าของเราไม่ออกว่าลูกค้าของเราอยู่ segment ไหนอยู่ตลาดอะไร แต่ถ้าเป็นลูกค้ากลุ่มประเภท B2B เราก็จะพอนึกออกนะครับว่ากลุ่มลูกค้าประเภท B2B ที่เขาอยากจัดทริปพาลูกค้าของลูกค้าที่ปิดยอดขายไปเที่ยวต่างประเทศ มีลูกค้าแบรนด์ไหนบ้างที่มีกำลังซื้อที่จะซื้อทริปไปต่างประเทศ ถ้าเกิดทำการตลาดที่ดีนะครับ อย่างตัวผมเองก็มักจะแนะนำให้ลูกค้าของผมเข้าไปดูข้อมูลในกรมพัฒนาธุรกิจนะครับ เพื่อดูว่าลูกค้าของเราเนี่ยปีนึงเขาทำยอดขายได้เท่าไหร่ทำกำไรได้กี่เปอร์เซ็นต์ เราก็จะพอเห็นภาพคร่าวๆว่าลูกค้าประเภทนี้เหมาะสมที่จะเข้าไปนำเสนอ solution ของเรา และแบรนด์เหล่านี้เนี่ยเขาไปอยู่ที่ไหนบ้าง บางทีนะครับเขาก็จะจัดทริปไปเที่ยวต่างประเทศ บางทีเขาก็จะจัด conference ทำสัมมนาเพื่อให้ลูกค้าของลูกค้าสามารถเพิ่มความรู้และก็เพิ่มยอดขายให้กับเขาได้ หรืออยู่ในสมาคมต่างๆ วันนี้ถ้าเรานึกหน้าลูกค้าออก เราก็จะรู้ได้เลยทันทีนะครับว่าลูกค้าของเราวันวันหนึ่งเขาใช้เวลาอยู่ที่ไหนบ้าง เขาเสพสื่ออะไรบ้าง และการตลาดออนไลน์ก็จะเป็นเรื่องง่ายมากยิ่งขึ้นครับ ข้อที่ 1 คือเราต้องมีความชัดเจนเรื่องหน้าตาของลูกค้าก่อน อย่างที่เมื่อกี้ผมบอกไปนะครับว่าธุรกิจ เริ่มต้นที่ลูกค้าไม่ใช่เริ่มต้นที่สินค้า เมื่อเรารู้ว่าลูกค้าเป็นใครมีปัญหาอะไร เขาต้องการให้เราแก้ไขอะไรบ้างเนี่ยเราก็จะพอนึกหน้าตาออกนะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เรานึกหน้าตาออกแล้วสิ่งที่ถัดมาก็คือเรื่องของบริบทนะมี customer แล้วก็มีเรื่องของ context ด้วย ก็คือบริบทว่าอะไรคือสิ่งแวดล้อมที่เขาเนี่ยใช้ชีวิตนะครับ อย่างเช่น ลูกค้าของเราบางประเภทนะผมยกตัวอย่างละกัน ผมเคยอยู่ในกลุ่มของ FBAT Food and Beverage Association นะกลุ่มที่เป็นโรงแรมเนี่ยเขาก็จะมาสังสรรค์มาเจอกัน ใครที่ขายสินค้าประเภทไวน์ขายสินค้าประเภทเนื้อประเภทชีส ประเภทพวก kitchenware เขาก็จะไปเจอกัน พอเรานึกหน้าตาลูกค้าออก เราก็จะรู้ว่ามันมีสมาคมไหนนะครับ มันมีเว็บไซต์อะไรที่ลูกค้าเราเนี่ยไปสิงแล้วก็ไปอาศัยอยู่ อย่างถ้าเกิดเป็นโลกออนไลน์เนี่ยหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินโซเชียลมีเดียที่มีชื่อว่า LinkedIn ซึ่งเจ้า LinkedIn เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้บริหารนะครับ เข้าไปอัปเดตโปรไฟล์การทำโซเชียลมีเดียมีการสร้างแบรนด์กันในนั้นด้วยนะฮะซึ่งจริงๆแล้วนะครับในกลุ่มลูกค้าประเภท MICE เนี่ย โซเชียลมีเดียที่สำคัญที่สุดนะก็คือ LinkedIn นี่คือโซเชียลมีเดียที่ทรงพลังมากๆ ในเมืองนอกเขาสามารถที่จะเพิ่มยอดขาย แล้วก็สามารถ Connect กับลูกค้าได้เป็นผู้ตัดสินใจได้โดยตรง หรืออย่างตัวอย่างแพลตฟอร์มนะครับ Thai MICE Connect พวกเราก็จะสามารถเข้ามาทำการตลาดในนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน และข้อที่ 3 ข้อสุดท้ายนะสำคัญมากๆเลยนะครับ แล้วผมมียกตัวอย่างให้พวกเราฟังด้วยก็คือเป็นเรื่องของ timing นะครับ cycle นั่นเองนะ เรารู้ไหมครับว่าลูกค้าของเราเนี่ยมาใช้บริการนะทุกๆเมื่อไหร่ อย่างถ้าเกิดว่าในกรณีของการท่องเที่ยวละกันนะ เราก็จะรู้ว่าฝรั่งชอบมาเที่ยวเมืองไทยทุกๆ เมื่อไหร่ครับ ทุกๆสงกรานต์ทุกๆปีใหม่ อันนี้คือ season แต่ว่าในธุรกิจที่แตกต่างกันออกไป ก็มี season ที่แตกต่างกันนะครับ อย่างผมเองก็เป็นผู้หนึ่งนะครับที่อยู่ใน MICE ด้วยเช่นเดียวกัน ก็คือผมจัดสัมมนาจัด meeting จัด conference นะครับ โรงแรมที่ผมใช้ประจำนะครับ โรงแรมหนึ่งก็คือ G หัวหินนะครับ โรงแรมนี้เนี่ย Amazing มากๆนะครับ นอกเหนือจาก สถานที่ดีแล้วบริการดีแล้วนะครับ การบริการหลังการขายก็ดีด้วย เขาจะรู้เลยทันทีนะครับว่า cycle ในการจัดงานของผมเนี่ยคือปีหนึ่ง2ครั้ง ทุกๆเดือนพฤษภาคมกับทุกๆเดือนตุลาคม ก่อนล่วงหน้าจัดงานประมาณ 2-3 เดือนนะเขาจะโทรมาหาผมเลยทันทีนะครับ แล้วก็เขาเรียกส่ง quotation มาเลย แล้วก็บอกรายละเอียดหมดว่าเคยให้บริการอะไรเราไว้นะครับ แล้วเขาจะเตรียมอะไรไว้ให้กับเรา นี่คือสิ่งที่ Amazing นะครับ ว่าโดยย่อนะครับ ขั้นตอนในการที่เราจะเรียนรู้ว่าเราจะทำการตลาดกับลูกค้าประเภท B2B บนโลกออนไลน์อย่างไร มี 3 ขั้นตอนก็คือ 1. เห็นหน้าตาลูกค้าของเราให้ชัด 2 นะครับคือเรื่องบริบทของสถานที่และก็พฤติกรรมของเขาว่าลูกค้าของเรามีพฤติกรรมอย่างไร และข้อที่3นะครับก็คือเรื่องของ cycle สิ่งที่เขาเนี่ยจะซื้อและใช้บริการมีความต่อเนื่องไหม ผมจะขอยกตัวอย่างนะครับ ก็เป็นบริษัทเอเจนซี่เจ้าหนึ่งนะที่ผมรู้จักนะครับ มีชื่อว่า World Surprise Travel ในบริษัทนี้นะฮะจุดขายของเขาก็คือความ creativity และความ uniqueness นะครับ ก็คือทริปของเขาเนี่ยจะเป็นประเภท outbound traveler ก็คือส่งคนไทยนะครับไปเที่ยวที่ต่างประเทศ ทริปของเขามีทั้งไปขับเฟอร์รารี่ไปกินอาหารมิชลิน 3 ดาวนะครับที่ประเทศญี่ปุ่น มีไป Royal Cruise Caribbean ก็คือเป็น cruise ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ มีทั้งเป็น partner กับ Virgin Galactic ส่งคนไปดูขอบอวกาศนะครับ ขึ้นจรวดออกไป แล้วก็ไปลอยอยู่บนอวกาศเนี่ยประมาณ 30 นาทีนะ บริษัทเอเจนซี่เจ้านี้ก็คือเน้นความแตกต่างนะครับ เน้นความตื่นเต้น กลุ่มลูกค้าของเขาเป็นใครล่ะครับ กลุ่มลูกค้าของเขาก็คือเป็นพวกประเภท Luxury Traveler นะครับ แล้วก็เป็นลูกค้าประเภท B2B ก็คือบริษัทที่ต้องการซื้อ Trip Incentive ให้กับลูกค้านะครับ แล้วลูกค้าของเขานะ ลูกค้าของลูกค้าก็คือเป็นกลุ่มคนที่เขามีตังค์อยู่แล้วล่ะ ถ้ามีตังค์เขาก็สามารถไปเที่ยวเองได้ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็แล้วแต่ แต่ที่ World Surprise Travel เนี่ยคือเขาไปดีลทริปที่ ถ้าคุณมีเงินคุณก็ไม่สามารถไปเที่ยวได้เองนะ นี่คือจุดขายของ World Surprise Travel ถ้าวันนี้นะครับเรารู้ว่าตัวเราเนี่ยอยากจะจับกลุ่มตลาดไหน เราก็สร้างสรรค์นะครับผลิตภัณฑ์ที่มันมีความแตกต่าง เราสามารถสร้างสรรค์บริการที่มีความแตกต่างได้ด้วย เช่นเดียวกัน ไม่จำเป็นนะครับว่าเบอร์หนึ่งในตลาดให้บริการแล้ว เราจะไม่สามารถที่จะไปจับตลาดลูกค้าได้ เพราะจริงๆแล้วหัวใจในการทำธุรกิจที่สำคัญก็คือว่าดูความต้องการของลูกค้าก่อน วันนี้นะครับธุรกิจเริ่มต้นที่ลูกค้าไม่ใช่เริ่มต้นที่สินค้า ถ้าวันนี้นะเราอยากจะให้การตลาดบนโลกออนไลน์อยู่ได้อย่างยั่งยืนนะ ให้เราลองจินตนาการแบบนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะมีชีวิตรอดตอนไปประเทศญี่ปุ่น เราต้องมีเงินเยนเอาไว้ใช้ถูกไหมฮะ ถ้าเราอยากจะไปยุโรปแล้วก็มีชีวิตรอด เราก็ต้องมีเงินยูโร ฉันใดก็ฉันนั้นนะ เวลาเราทำการตลาดออนไลน์เนี่ย เราต้องเข้าใจก่อนว่า currency หรือสกุลเงินบนโลกออนไลน์ มันไม่ใช่เงินที่เราเข้าใจกันอีกต่อไป เพราะฉะนั้นในแง่ของการทำการตลาดออนไลน์นะครับ ก็จะแบ่งเป็น 4 stage นะครับ หรือ 4 ระยะด้วยกัน ระยะที่1นะก็จะเป็นการสร้างความน่าสนใจเพื่อดึงสายตาของผู้คนให้เข้ามาในตัวคอนเทนต์หรือว่าโฆษณาของคุณนะครับ ในขั้นตอนที่2นะครับก็คือทำอย่างไรเพื่อให้ลูกค้ามีปฏิสัมพันธ์กับโฆษณาหรือคอนเทนต์นั้นๆ และก็ขั้นตอนที่3นะครับก็คือทำให้ลูกค้าตัดสินใจอยากจะซื้อหรือทิ้งเบอร์โทรศัพท์ให้เซลล์ติดต่อคุณ และก็ขั้นตอนที่ 4 ระยะที่4นะครับก็คือเป็นเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์ให้กับลูกค้าใช้บริการของคุณอย่างต่อเนื่อง เพราะนั้นทั้ง 4 stage นะครับข้อที่ 1 ก็คือ attract ข้อที่ 2 ก็คือเรื่องของการ engage ข้อที่ 3 ก็คือเรื่องของการ convert นะครับ และข้อที่4นะครับก็เป็นเรื่องของการ retain ก็คือรักษาฐานลูกค้านั่นเองนะครับใน 4 stage นี้นะหลายคนอาจจะเคยได้ยินมานะครับหลายคนอาจจะสงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วมันเกี่ยวข้องอย่างไรกับสกุลเงินนะครับหลายๆคนเนี่ยทำการตลาดออนไลน์แล้วมักจะชอบถามคำถามเดียวนะครับว่าเฮ้ยโอ้โหใช้เงินไป 50,000 60,000 ต่อเดือนทำไมมันขายไม่ได้เลยนะครับผมก็จะบอกว่าสิ่งที่เราโฟกัสเนี่ยมันเป็นการโฟกัสที่ปลายเหตุนะในแง่ของการทำธุรกิจนะครับเวลาที่เราไปเจอคนใช่ไหมเวลาเราแนะนำตัวเราสามารถสร้างความสนใจให้คนเนี่ยอยากจะหันมาหาเราได้มากหรือน้อยนะครับถ้าเราทำ online marketing แล้วเราไม่สามารถทำให้คนหยุดนิ้วเพื่อที่จะดูโฆษณาหรือเพื่อที่จะอ่านข้อความของคุณแสดงว่าคุณยังไม่สามารถที่จะสร้างสกุลเงินแรกให้ประสบความสำเร็จได้และในสกุลเงินที่2นะครับก็คือเรื่องของเวลาในระยะที่2เนี่ยเมื่อเขาสนใจคุณแล้วเขาใช้เวลากับคุณมากน้อยแค่ไหนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะมีรายชื่อผู้มุ่งหวังต่อเดือนได้จำนวนมากๆโอกาสในการปิดการขายของเราก็มากขึ้นเช่นเดียวกันครับ ข้อที่4นะครับเมื่อเราได้รายชื่อลูกค้ามาแล้วเราปิดการขายไปเรียบร้อยนะครับเราจะทำอย่างไรให้ลูกค้ามาใช้บริการเราอย่างต่อเนื่องสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้มันเป็นเรื่องของการบริการและการใส่ใจแบบล้วนๆนะครับหลายคนนะครับฟังมาถึงตรงนี้นะอาจจะมีความสนใจแล้วนะเอ๊ะแล้วเราจะเพิ่มสกุลเงินของเราในแต่ละช่วงของการทำธุรกิจของการทำการตลาดออนไลน์อย่างไรผมอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับให้มาเรียนรู้ใน Digital Connext Boot Camp นะครับที่จัดโดย TCEB นะครับเพื่อช่วยให้ผู้ประกอบการไม้ทั้งหลายนะครับเพิ่มศักยภาพในการทำการตลาดออนไลน์และก็ไม่ใช่มีแค่ผมเท่านั้นนะครับยังมีกูรูอีกหลายท่านที่จะมาให้ความรู้ความเข้าใจของเราเพิ่มมากยิ่งขึ้นถ้าใครสนใจจะมาเพิ่มสกุลเงินนะครับในการทำการตลาดออนไลน์ก็สามารถที่จะลงทะเบียนได้แล้วเรามาบูสต์ยอดขายธุรกิจใหม่ให้พุ่งทะยานไปด้วยกันครับ